เดี๋ยวเราลงผ้าดิบกันนะครับ รอบนี้ มาเลยนะครับ ผ้าดิบผ้าดิบ ผืนยาวเลยนะตรงนี้นะครับ นะครับ ลงไปเลยผ้าดิบ หนักมากนะครับ ผ้าเนี่ยถ้าว่าได้โดนน้ำเนี่ยโอ้โหมันอมน้ำนะมันก็จะหนักๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ เอาละผืนเดียวพอนะครับ เพราะว่า กระมังเรา ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ตรงนี้ ผืนแรกลงไปแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะต้มไป มีทั้งหมด4ผืนนะครับ นี่เจอตัวเลขแล้วนะครับเนี่ยเขาเขียนไว้มุมผ้านะครับ16 16หรือ19นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับเขาเขียนมาแล้ว เอ๊ะหรือ91มันเป็นรหัสตัวเลขนะเดี๋ยว ผมเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า ผ้าตัวนี้มันกี่ออนนะครับ อย่างที่บอกไปนะ ก็ไปดูใน list นะครับว่ารหัสมันเป็นอะไรยังไงนะตรงนี้นะโอเค เดี๋ยวเราก็รอไปก่อนนะครับตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราต้มมาประมาณ45นาทีแล้วนะครับ ผ้าดิบนะครับตอนนี้ ก็น้ำเดือดปุดๆเลยตอนนี้นะครับ เราต้องคอยเติมฟืนนะครับเรื่อยๆนะ อย่าให้ไฟดับนะครับแล้วก็ตัวผ้าเนี่ยเราก็พลิก เรื่อยๆเลยนะครับเป็นระยะระยะ ประมาณ 40-45 นาทีก็เป็นอันใช้ได้นะครับตอนนี้เราจะเอาขึ้นแล้วตอนนี้ อย่างที่บอกไปนะวันนี้เรามาเพื่อต้มผ้าเลยนะครับวันนี้ คลิปนี้ก็คือมา ทำการต้มผ้า เอาละนะครับ ได้ที่ได้ที่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไปล้างน้ำอีกทีหนึ่ง โอเค โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลง ผืนถัดไปนะครับ เดี๋ยวขอเติมน้ำก่อนนะครับ มาลงผืนถัดไปกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าเรามีผ้าดิบ รอบนี้4ผืนนะครับ ระวังระวัง เดี๋ยว ผ้าดิบนี้หนามากนะครับ จริงๆมันจะมีอีกผืนหนึ่งนะครับ ผม ยังไม่ได้แช่นะครับ16 ออนนะครับ ไอ้นั้นหนามาก จริงๆผ้าดิบเนี่ยมันจะมี22 ออนนะครับดิบแคนวาสนะ สูงสุดคือ22 ออนที่ผมเคยใช้อยู่นะ แต่ว่าไม่ใช่ใช้ในงานยางกล้วยนะครับ สมัยตอนที่ผมทำกระเป๋าผ้าดิบ กับหรือว่าผ้าแคนวาสเนี่ย มีที่เคยใช้สูงสุดคือ22 ออนนะครับ หนามาก ก็จะต้องใช้เป็นจักรอุตสาหกรรม แล้วก็ใช้เข็มเบอร์ใหญ่นะครับ แล้วก็ใช้เป็นด้ายยีนนะครับ ด้ายยีนในการเย็บนะครับ อันนั้นคือ22 ออน แต่ไอกระเป๋า4ใบ ที่ผมบอกว่า ทำออกมารอบที่แล้วที่ไปขายที่ OTOP Mid-Year นะครับ ที่เมืองทองเนี่ย อันนั้นคือ16 ออนนะครับ หนาเหมือนกัน16 ออน แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราสั่งมาเพิ่ม โดยใช้เป็น11 ออน แล้วก็14 ออน14 หรือ 12 ผมจำไม่ได้ละเดี๋ยวต้องไปดูใน list ก่อนนะครับ แล้วสั่งเองลืมเองนะครับจำไม่ได้ คือสั่งมาเพื่อจะมาทดลองดูนะครับว่าความหนามันแล้วก็เรื่องของการดูดสีเรื่องของการเขียนบาติกเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็เลยสั่ง 11 ออนนะครับกับ 14 ที่ผมว่านะ 14 หรือ 12 นี่จำไม่ได้นะครับ แล้วก็มี 16 ออนสั่งติดมาด้วยนะครับ ก็ ความหนาเท่ากับตัวเดิมที่เคยใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวพอต้มเสร็จก็ ลุยกันเลยนะครับ เรื่องการทำกระเป๋านะครับ ตรงนี้ ส่วนตัวผืน 16 ออนนั้นยังไม่ได้แช่นะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ เดี๋ยวพอความหนาที่มันได้ที่เราได้เนี่ย อาจจะเป็น 11 ออนหรือว่า14 ออน 12 ออนอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันอยู่ตัวเมื่อไหร่เนี่ย ถ้ามันลงตัวที่ขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำกระเป๋าผ้าดิบนะครับ ที่เป็นดิบแคนวาสเนี่ย ด้วยความหนา ระดับนั้นไปเลยนะครับ นี้ก็เป็นช่วงที่เราทดลองดูว่า เอ๊ะความหนาขนาดเท่าไหร่นะที่มันจะเหมาะกับการ ใช้งานของเรานะครับ ตรงนี้เอาละ อันนี้เราก็ แช่ไว้ แล้วเดี๋ยวคอยมากวนเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เติมไฟนะครับ <laughs> เรียกว่าใส่ไฟก็ได้นะครับ <laughs> ใส่ไฟ เติมไฟดีกว่านะ ใส่ไฟฟังดูแล้วมันทะแม่งทะแม่งนะครับ <laughs> ใส่ไฟ ตามนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปล้างผืนนู้นกันนะครับเอาที่เขาขึ้นมานะ ล้างเสร็จก็ไปตากแดดนะครับ